สวยระดับ 10 เอ้ ชุติมาโสดแล้วสวยเซี๊ยะออร่าพุ่งไม่หยุด กลับมาโสดอีกครั้งในวัย 56 ปีค่ะ สำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่อย่าง เอ้ ชุติมา ที่เลิกรากับแฟนหนุ่มรุ่นน้องมาได้สักพักแล้ว ซึ่งตอนนี้เอ้ก็ขอโฟกัสที่เรื่องของการทำงาน มีเวลาว่างก็จะไปเที่ยวชิลๆกับเพื่อนๆ ซึ่งหลังจากที่โสดแล้ว เอ้ก็ออกมาเสิร์ฟความสวยแซ่บให้แฟนๆได้กดไลค์แบบรัวๆเลย อย่างล่าสุด เอ้ก็ลงภาพที่ไปเที่ยวต่างจังหวัด พร้อมทั้งระบุว่า ว้าวุ่นว้าใจ คว้าใครมาเป็นแฟนได้บ้างคะ โดยเอ้มาในชุดรัดรูปอวดหุ่นสวยสับ พร้อมโพสท่าฉบับตัวแม่ จริตการจิบไวน์ของแม่คือปังไม่ไหว แม่ยังไงก็คือแม่จริงๆค่ะ แค่ยืนจิบไวน์ยังดูสวยเป๊ะ นอกจากนี้เอ้ยังมีรอยยิ้มสวยกระชากใจมาฝากแฟนคลับด้วย ออร่าความสวยระดับ 10 เลยค่ะ ยิ่งมองก็ยิ่งตกหลุมรัก หนุ่มๆใจสั่นเลย โสดคราวนี้สวยเซี๊ยะออร่าพุ่งไม่ไหวเลยค่ะ ใครเห็นเป็นต้องร้องว้าว สาวๆบางคนยังอายเลย นี่ขนาดอายุ 56 ปีแล้วนะคะ ดูแลตัวเองดีมาก